เปิดร้านอีกแล้วแฮะ จะมีลูกค้าไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย
ร้านน้องอยู่ไม่ใช่ร้านคุณ ร้านน้องอยู่ไม่ใช่ร้านคุณร้านอยู่ที่ร้านผมไม่ใช่ร้านคุณอยู่ไม่ได้แปลว่าคุณแต่อยู่ที่แปลว่าผมร้านผมคือร้านน้องอยู่ฝากอยู่หน่อยนะ ร้านผมคือร้านน้องอยู่ฝากอยู่หน่อยนะ วันนี้เปิดทำการแล้วอย่าลืมกันละ ลิงก์ใต้ได้เลยฝากด้วยกันละมาละ
ร้านน้องยูนะครับเปิดทำการเรียบร้อยนะครับวันนี้เนี่ยลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ คลิปครับ ได้หมี ได้ตัวที่ไม่เคยได้เพียบเลย อืม ได้ตัวอะไรบ้างเอ่ย อืม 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 อืมนั่นแหละครับมันก็เลยกลายเป็นคลิปนี้นี่แหละน้อง Swan ครับมาหน่อยหรือว่าที่เรารู้จักนะครับในนามของเอ่อห่านทองคำห่านทองคำไม่รู้นะว่าใครเคยดูไหมห่านทองคำที่อยู่บนเอ่อถั่วนะครับถั่วลันเตาผู้ฆ่ายักษ์แจ็คผู้ฆ่ายักษ์นั่นเองเจ้าห่านทองคำเนี่ยมีหนังด้วยนะแล้วก็มีการ์ตูนด้วยชอบดูการ์ตูนมากเลยนะครับที่แบบมันในเนี้ยเออตัวอะไร <laughs> อันนี้ขิงหรือไงเนี่ย คือมันจะเป็นการ์ตูนเรื่องหนึ่งนะครับที่เราเนี่ยจะไปเอาไข่นะครับเป็นไข่ทองคำนะครับอ่ะเป็นการ์ตูนแล้วกันผมชอบเวอร์ชันการ์ตูนมากเวอร์ชันการ์ตูนเนี่ยไข่ทองคำเนี่ยราคาเนี่ยสูงมากนะครับปกติก็ <laughs> เอาไปอันเดียวนี่คือแม่เจ้าแม่ เรียกว่าแม่ไก่ทองคำแม่ไม่ใช่แม่หงอ่ะแม่หงแม่หงเขาจะมองไม่เห็นนะครับก็โอเครักไข่ได้แต่ว่าในการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยครับผมไปเอาไปทั้งตัวเลย <laughs> เอาไปเอาหงที่แบบออกมาเป็นไข่ได้สีทองเนี่ยเอาไปทั้งตัวเลย <laughs> ก็นะเฮ้ยมีคนโชคดีเหมือนเราด้วยโอ้เฮ้ยแต่เราใหญ่กว่า <laughs> เราใหญ่มากเลยไหมเออเราใหญ่กว่าเนี่ยสิโทษทีนะอืม <laughs> อันนี้ขิงนะเออการ์ตูนเรื่องนั้นก็เลยคิดถึงเลยนะครับเห็นเจ้าตัวนี้ปุ๊บคิดถึงเลยเจ้าตัวนี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็รู้สึกว่าเดี๋ยวผมอยากจะขอเจ้าตัวเนี่ยมันเป็นตัวเล็กอะทุกคนเป็นตัวเล็กที่จะทำให้เราเนี่ยตัวเล็กด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราจะอธิบายความสามารถของเจ้าตัวนี้นะครับที่ต่างกว่าคนอื่นนะครับ <laughs> ตัวนี้ตัวหนึ่งเนาะซึ่งอะเจ้าปลาหมึกออกมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูเจ้าห่านตัวนี้ก่อนดีกว่าน้อง Swan นั่นเองอ่ะเปิดเสียงหน่อยน้อง Swan เอามาเลยนี่ Swan โอ้ Swan ไม่บั๊กเลยครับ คือ อ้าว <laughs> บั๊กเหมือนเดิมนี่น่ะแอนิเมชันเดินยังไม่มาครับทุกคนเนี่ยยืนเฉยๆเนี่ยยังมีเดินปุ๊บกลางปีก T-pose ครับผม <laughs> เนี่ยอะไรอ้าวพิมพ์อะไรเนี่ยอ๋ออ๋อเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไรผมจะชักมือมาตีแล้วไม่ใช่ Steal Brainrot โทษทีนะครับก็ก็ยังไม่มานะซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมันต่างจากที่ผมเคย spoil ไปก่อนหน้านี้ความสามารถเนี่ยต่างนะครับเพราะว่าความสามารถของเขาก็คือความสามารถแรกทุกๆยี่สิบสี่นาทีนะครับเขาจะไปสวนตรงข้ามหรือว่าสวนแบบ random นะครับในเซิร์ฟของเราแล้วก็ก๊อปปี้เหมือนน้องปลาหมึกเลยแต่ว่าก๊อปปี้ข้ามสวนครับผม <laughs> ครับจริงๆอันนี้ไม่ได้ขี้โม้อ่ะเดี๋ยวลองวาง mimic สักตัวหนึ่งนะทุกคนนะแล้วก็อีกความสามารถนะครับของเจ้าน้อง Swan เนี่ยเขาบอกว่าทุกห้านาทีเนี่ยเขาจะเปลี่ยนฟุชของเราเนี่ยให้เป็นติด mutation Graceful นั่นเองนะครับอ่าก็ถือว่าช่วยเพิ่มมูลค่านะเออคอนเซปต์เดียวคล้ายๆกับเอ่อเพิ่มมูลค่าในการ์ตูนเลยนะครับตัวนี้ผมชอบมากการ์ตูนเนี่ยน่ารักมากเลยนะครับแล้วก็ดูแบบดูสนุกมากอ่ะเดี๋ยวดูซิว่าเจ้าหมึกเนี่ยจะสามารถ Copy ความสามารถของเจ้าตัวนี้แล้วหมึกปกติจะ Copy แล้วก็ Copy อีกทีหนึ่งฮะ <laughs> มันคืออะไรเนี่ยเอาง่ายคือมัน Copy ความสามารถตัวนี้ความสามารถตัวนี้บอกว่าจะ Copy ของสวนคนอื่นโดยการที่จะเดินไปสวนคนอื่นแล้ว Copy โดยใช้หมึกเนี่ยมา Copy เจ้าตัวนี้หมึกจะได้ไป Copy เจ้าตัวนี้แล้วไป Copy ของสวนคนอื่นและจะเดินไป Copy เพราะว่าโดน Copy ด้วย Copy ของหงตัวนี้นั่นเองนะครับเข้าใจใช่ไหม <laughs> อ้าวหมึกเฮ้ยหมึกไม่ทำงานโอ้หมึกก๊อปปี้ไม่ได้อย่างนั้นนะ อ่าน่าจะใช่ครับผม <laughs> ผมว่าแล้วนะครับเขาไม่ให้ก๊อปปี้น้องหมึกแบบหมึกก๊อปปี้ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะลองดูอีกสักรอบหนึ่งไม่ได้นะทุกคนซึ่งสวนตรงข้ามเนี่ยถามว่ามีสัตว์เลี้ยงไหมมีครับเห็นไหมชัดเจนเลยนะครับแต่ว่าสัตว์เลี้ยงโอ้สัตว์เลี้ยงแต่ละตัวไม่มีความสามารถนี่น่ะ เนี่ยไม่มีอืมอันนี้มีความสามารถนี่เนี่ยมีความสามารถครับมีความสามารถ เออในก๊อปปี้ตัวนี้ก็ได้นี่อ่ะแป๊บนึงนะไปไหมอืมไม่ก๊อปปี้ครับทุกคน อ่ะถ้ามึงไม่ก๊อปปี้เราลองความสามารถน้องหงกันดีกว่าน้องหงเหลือยี่สิบนาทีนะครับอ่ะไม่ต้องห่วงเรามีตัวขี้โกงนะครับเรียกได้ว่าผมเนี่ยเติมมาเยอะเกมนี้ <laughs> แต่แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะครับไม่ค่อยมีอะไรทำแต่ว่าเติมเติมมาน้ำตาไหลอ่ะบอกเลยว่า ทำไมตอนนั้นถึงถึงบ้าเกมได้ขนาดนั้นนะครับ <laughs> อยากกลับไปบอกตัวเองว่าเฮ้ยอย่าเลิกเติมขนาดนี้ได้แล้วจนมีส่วนของตัวเองนะครับอ่าลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับอ๋อและอีกอย่างหนึ่งครับต้นคลิปเนี่ยเป็นอ่าร้านของผมเองนะครับผมอ่ามาทำร้านเป็นของตัวเองนะฮะก็คือไม่ได้สปอนเซอร์จากร้าน Bew PaKorn แล้วแต่เป็น iuccc Shop เป็นร้านของผมเองนั่นเองนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยจะมาบอกกล่าวกันก่อนว่าร้านเนี่ยจะเปิดวันที่สิบเจ็ดนี้นะครับซึ่งวันนี้วันที่สิบสี่อีกสามวันนะทุกคนเดี๋ยวถ้าใครต้องการอของอะไรต่างๆเนี่ยมีน่าจะครบๆนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามฟาร์มนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับใครที่อยากได้ตัวอะไรนะครับก็คอมเมนต์ดูตอนที่เปิดร้านแล้วนะเออไม่มีอะไรขายก็บอกผมได้นะอ่ะเรามาต่อของเราดีกว่านะครับประมาณนี้ตื่นเต้นมากเลย <laughs> ได้เปิดร้านของตัวเองแล้วเย่เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะขายอะไรบ้างอ่ะตอนนี้ก็ลด cooldown ครับผมลด cooldown นี่นี่นี่เติมยับยับ เติมลด cooldown โอ้เจ้าเป็ด เอ้าเจ้าหงไม่ใช่เป็ด เอาไม่ได้ดูหงแป๊บเดียวหงไปไหนละ หงไปไหนแล้วอยู่สวนเราปะ เดี๋ยว <laughs> เฮ้ย หงไปไหนแล้วทุกคนโหพูดแป๊บเดียว เอาไปเล่นไปแป๊บนึงผมผมตาม <laughs> ผมเห็นแสงเขียวๆไปฝั่งนี้หง ทำอะไรไปทำอะไรสวนคนอื่น <laughs> หงทำอะไรสวนคนอื่น บอกมาเดี๋ยวนี้เอาใหม่เอาใหม่สิบแปดนาทีครับทุกคนเดี๋ยวมาดูหงใหม่ดูโดนเม็ดละประมาณสอง สองนาทีนะครับลดสองนาทีสุดท้ายสุดท้ายหง เอ้ยอะไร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 แสบตาแล้วหงไปแล้วหงไปแล้วหง <laughs> หงไปแล้ว หงก๊อปปี้อะไร ฮะ ส่งอะไรกลับมาบ้าน โอ้ก๊อปปี้คิซึเนะครับ โอ้ทุกคนเห็นไหมทุกคนหงเนี่ยสามารถนะครับก๊อปปี้ <laughs> คืออะไรเนี่ยคือหงไปก๊อปปี้ส่วนคนอื่นอีกทีหนึ่งแต่ว่าหมึกเนี่ยไม่สามารถก๊อปปี้หงได้คือสามารถก๊อปปี้ได้แต่ว่าไม่ไม่ก๊อปปี้ไม่ได้นะครับคือหมึกไม่สามารถก๊อปปี้เจ้าหงได้นะครับนี่คืออืมนะครับเป็นข้อที่ยกเว้นนั่นเองนะครับทดลองให้ดูแล้วอ่ะทุกคนเรามาถึงช่วงที่อ่าช่วงสาระปกติจบกันไปนะครับทุกคนคิดว่ามันมี combo อะไรบ้าง <laughs> ไปแบบไปขโมยความสามารถของบ้านคนอื่นมี combo หนึ่งเขาบอกว่าให้หงเนี่ยไปขโมยความสามารถของหมึกฝั่งตรงข้ามวัด <laughs> แล้วมันจะก๊อปใครอีกทีอ่าอันนี้ก็ไม่รู้หรือว่ามีคนบอกว่าให้หงเนี่ยไปก๊อปปี้เจ้าแมวอ่าแบบให้หงไปก๊อปปี้เจ้าแมวใช่ไหมหงแปดตัวแล้วแล้วเจ้าหงเนี่ยจะไปนอนอ่าใส่บ้านคนอื่นพอยก็คือมันจะเท่ากับเรามีแมวอยู่สิบหกตัวหรือเปล่าแมวจะเพิ่มจากแปดตัวเป็นสิบหกตัวไหมเพราะว่าหงเนี่ยก็ไปนอนบ้านคนอื่นแล้ว <laughs> อย่างที่เห็นนะเมื่อกี้คือถ้าสมมติฝั่งตรงข้ามเป็นแมวเนี่ยอ่ะตามกันทันใช่ไหมเป็นแมวเขาก็จะนอนที่บ้านคนอื่นครับผม <laughs> แบบอะไรเนี่ยนะครับคือก็มีคนแบบอยากรู้นะครับว่าเออมันคอมโบกับแมวได้หรือเปล่าเดี๋ยวไว้กันคลิปหน้าแล้วกันนะครับอันนี้เป็นรายละเอียดเล็กๆนะซึ่งผมต้องหาเจ้าหงเนี่ยให้ครบแปดตัวก่อนปัจจุบันเนี่ยน่าจะยังทำไม่ได้นะครับต้องหาให้ได้แปดตัวก่อนแล้วก็ต้องรอให้แปดตัวเนี้ยไปนอนสวนคนอื่นแปดตัวแล้วก็รวมกับเจ้าแมวส้มนะครับแปดตัวกลายเป็นสิบหกตัวนะครับอันนี้ผมไม่รู้นะว่าความสามารถนี้มันจะได้จริงไหมหรือว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคน <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบทุกคนออกไอเดียกันมาอ่ะนอกจากไอเดียสองไอเดียนี้เจ้าหมึกกับเจ้าแมวทุกคนคิดว่าหงเนี่ยทำอะไรได้บ้างคอมเมนต์กันหน่อย <laughs> นะครับคอมเมนต์กันหน่อยนะครับอ่าประมาณนี้นี่คือพลังของน้องหงนะครบแล้วแต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปกันนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นกันนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเปิดไข่ได้นิดนึงอ่ะเปิดไข่ดูซิจะได้ตัวอะไรบ้างมีตัวหนึ่งที่ผมอยากเล่นมากเลยนั่นคือน้องโรบินนี่ไงเฮ้ยโรบินโอเคเอาออกไปก่อนแล้วกันนะเจ้าหมึกหมดเวลาแล้วอ่ะเรามาดูส่วนของน้องโรบินโอ้มีมีเจ้าหมีด้วยเหรอเจ้าหมีนี่กี่เปอร์เซ็นต์เอ่ยคือเจ้าโรบินเนี่ยห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์หมีคือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาละเดี๋ยวผมจะให้ดูความสามารถของน้องโรบินตัวนี้ใส่ปุ๊บตัวเล็กลง ครับผม <laughs> ใส่ปุ๊บ ตัวเล็กลงครับผม <laughs> คือ what เดี๋ยวดูนี่คือได้ตัวใหญ่มาด้วยนะเออดู <laughs> คือคือผมตัวเล็กกว่านกอะตอนเนี้ยอะไรเนี่ย เออเอาอะไรปิ้วๆอะไรปิ้วๆ โอ้โอ้บ้านคนอื่นบ้านคนอื่นตกใจอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของน้องโรบินหน่อยละกันโรบินบอกว่าทำให้เราตัวเล็กลง สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเหมือนเหมือนเดิมนะเหมือนกับน้องหงเลยนะครับเดี๋ยวหาแปดตัวก่อนแล้วก็ผมขออนุญาตไปฟาร์มให้เวลร้อยทั้งหมดแปดตัวเจอกันคลิปหน้านะครับ <laughs> ผมจะตัวเล็กขนาดไหนนี่คือผมใส่แค่สองตัวนะคือผมตัวเล็กขนาดนี้แล้วอะแล้วก็แบบแบบเวลหนึ่งอะเวลหนึ่งโอ้โห <laughs> นี่เท่าเวลร้อยเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า ตัวน่าจะกระติ้งเดียวนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับโอ้วันนี้ตื่นเต้นมากอาจจะหายไปเลยก็ได้นะครับถ้าแบบถ้าอันนี้มันรวมกันแปดตัวแล้วเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะทุกคนตัวเล็กจนหายไปเลยอ่ะ <laughs> น่าสนใจแล้วก็อีกตัวนึงคือน้องหมีน้องหมีบอกว่ามีโอกาสทำให้ผลไม้ใกล้ๆเนี่ยติดเจ้าอ่า mutation ใบไม้ตกนะครับหรือว่าฟอร์นั่นเองแล้วก็ทำให้ตัวใหญ่ขึ้นเอ๊ะมันทำให้ผมตัวใหญ่ขึ้นเหรอ เอาออก <laughs> เอาออกปุ๊บตัวเล็กกว่าเดิมเฮ้ยเฮ้ยผมตัวเล็กกว่าเดิมจริงโอ้โหนี่ผมอาจจะตัวเล็กเท่าเจ้าตัวนี้ก็ได้เนี่ย เนี่ย เคยตัวเนี้ยตัวใหญ่กว่าผมแล้วนะครับตัวเนี้ยเห็นไหมนี่ใส่แค่สองตัวนะทุกคน <laughs> นี่สองตัวยังขนาดนี้ถ้าแปดตัวจะเล็กขนาดไหนแหมดูผม ตัวเล็กเลยอ่ะ <laughs> ตัวเท่าไหร่เขาเอง เออกลายเป็นลูกได้เลยเนี่ยเนี่ย ขอตังค์หน่อยหนูอยากกินเลยอ่ะขอตังค์หน่อยสิหืมตัวเล็กมากเลยกลายเป็นแบบรุ่นน้องเลยดู <laughs> ตัวเล็กกว่าผู้หญิงอีกเออกลายเป็นตัวเล็กเลยอ่ะเออพี่สาวครับขอเลหน่อยได้ไหมอยากกินนมอ่ะขอสิบบาทไม่ให้หรอกครับโอ้โหพี่สาว เสียงเข้มกว่าผมอีก <laughs> พี่สาวเป็นลาอูนใช่ไหม <laughs> อ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับจะใส่โรบินแปดตัวคลิปหน้าจะตัวเล็กแค่ไหนไปดูกันครับ see you ครับ <laughs>